วันนี้มาฟังนิทานชาวบ้าน เรื่องพระหมอดูครับ ในกาลครั้งหนึ่งมีวัดวัดหนึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ตั้งอยู่ในชนบทที่ค่อนข้างจะไกลออกไปจากพระนคร สถานที่ของวัดนี้เป็นต้นว่ากุฏิศาลาและโบสถ์ ก็เสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆตามลำดับ เพราะว่าปราศจากทุนทรัพย์ที่จะนำมาบำรุงวัดให้เจริญได้ มีบ้านหลายสิบหลังคาเรือนตั้งอยู่ใกล้ๆวัดนั้นแต่ว่า พวกญาติโยมเหล่านั้นไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเสียเลย ไม่ทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมปล่อยปละละเลยให้พระอดอดอยากอยาก จนพระไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้ต่างก็พากันลาสิกขาบทไปบ้างไปอยู่วัดอื่นบ้าง ยังเหลือพระอยู่เพียงองค์เดียวกับสามเณรน้อยอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระองค์ที่ว่าเนี่ย พระองค์นี้เป็นพระหลวงตาที่ชอบกินหมากอ่าภรรยาของท่านตายจากท่านไป ท่านก็เลยมาบวชเป็นภิกษุสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดนี้ เนื่องจากวัดนี้อัตคัดขัดสนในเรื่องอาหารการบิณฑบาตอยู่แล้ว อยู่มาวันหนึ่งหลังจากฉันเพลแล้ว หลวงตาก็ปรึกษากับเณรน้อยว่าเราจะหาวิธีไหนดีถึงจะได้อาหารจากพวกโยมมาฉันเพื่อเลี้ยงตนสืบไป ประจวบกับเวลานั้นย่างเข้าฤดูฝน พวกโยมต่างก็พากันตระเตรียมเครื่องคราดไถจอบเสียมที่เป็นเครื่องอุปกรณ์ในการทำนา เณรน้อยก็นั่งนิ่งเป็นเชิงตรึกตรอง มองดูพื้นอยู่สักพักหนึ่งก็บอกกับหลวงตา บอกว่าเวลานี้เป็นเวลาที่พวกโยมเขาจะลงมือทำนา เครื่องอุปกรณ์ต่างๆในการทำนาของพวกโยมเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมาก ผมจะเป็นผู้ไปขโมยเอาเครื่องอุปกรณ์เหล่านี้ตามบ้านโยมเอาไปซ่อนไว้ให้ดีตามทิศต่างๆ แล้วก็ให้หลวงตาเนี่ยเป็นหมอดู คอยทำนายคอยบอกให้พวกโยมว่าของนั้นน่ะอยู่ทางทิศไหนทิศไหน หลวงตาเห็นด้วยไหมครับ หลวงตาก็ตกลงเห็นชอบด้วย คืนวันนั้นเองตอนดึกสงัดนาฬิกาเรือนใหญ่ที่แขวนไว้ในห้องหลวงตาก็ดังขึ้นบอกเวลาตีสองพอดี คืนวันนั้นเป็นคืนข้างแรมพระจันทร์ครึ่งดวงกำลังโผล่ขึ้นพ้นจากยอดต้นไผ่ ส่องเข้าไปยังใต้ถุนบ้านของพวกโยมทำให้เห็นเครื่องอุปกรณ์ต่างๆที่ว่านั้นอย่างชัดเจน เณรน้อยเห็นว่าขณะนี้คนกำลังนอนหลับสนิท ก็เริ่มวิธีการของตนได้สมดังประสงค์ก็นำเอาของต่างๆที่ได้มาเหล่านั้นไปซ่อนไว้ในที่ที่เห็นว่าสมควร รุ่งเช้าขึ้นพวกโยมไม่เห็นเครื่องใช้ไม้สอยของตนที่สำหรับเอาไว้ทำนาต่างก็พากันโจษจันกันเป็นขโมง ส่วนเณรน้อยก็เดินไปเลียบเลียบริมรั้ววัดแล้วก็แกล้งถามพวกโยมว่าอะไรหายอะโยม แล้วเณรน้อยก็แนะนำให้พวกโยมพากันไปหาหลวงตา โยมทั้งหลายก็ดุเณรน้อยว่าหมอดูหมอเดาบ้าบออะไรที่ไหนกันหลวงตาแกเคยเป็นหมอดูเมื่อไหร่ไปเรียนมาจากไหน เมื่อเณรได้ฟังแล้วก็ยังไม่หมดความพยายามที่จะให้พวกโยมเชื่อ ก็เล่าให้โยมฟังต่อไปอีกว่าหลวงตาน่ะรอบรู้วิชาโหราศาสตร์มาช้านานแล้ว แต่ท่านไม่ได้แสดงออกมาให้ใครรู้ท่านดูแม่นนะ นอกจากตัวของฉันเองแล้วไม่มีใครรู้หรอกอ่าเณรน้อยว่าอย่างนั้น แต่พวกโยมก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่อะก็ลองไปให้หลวงตาดูให้ว่าจะเป็นจริงอย่างที่เณรว่าหรือเปล่า พอไปถึงต่างก็พากันเข้าไปในห้องของหลวงตา บอกให้หลวงตาทำนายให้ว่าของนั้นหายไปทางไหน หลวงตาก็นั่งขัดสมาธิมีท่าทางองอาจผึ่งผาย สั่งให้เณรน้อยไปเอากระดานชนวนและดินสอพองมาให้ เมื่อได้กระดานกับดินสอมาแล้วหลวงตาก็ขีดขีดเขียนเขียนเลขใส่ลงในกระดาน แต่ว่าหลวงตารู้แล้วว่าของสิ่งนั้นนำอยู่ทางทิศไหนแห่งไหนเพราะว่าเณรมาเล่าให้ฟังหมดแล้ว หลวงตาก็สามารถบอกให้โยมได้ถูกต้องทุกประการ พวกโยมก็ได้ของที่หายไปคืนมาทุกอย่าง ก็พากันนับถือหลวงตาแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นัก ต่อมาก็ให้เณรน้อยขึ้นไปขโมยของที่มีค่าบนเรือนของพวกโยมอีก เมื่อได้มาแล้วก็ให้เณรน้อยนำไปซ่อนไว้อย่างเคยแต่เปลี่ยนที่สมัย แล้วบรรดาเจ้าของสิ่งของที่หายไปนั้นก็ไปหาหลวงตาอีกเหมือนเคย หลวงตาก็ทายบอกที่อยู่อ่าของที่หายไปได้อย่างแม่นยำเหมือนคราวที่แล้ว ทำอย่างนี้อยู่หลายครั้ง คนทั้งหลายก็เกิดความนับถือขึ้นตามลำดับ อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นับแต่วันนั้นก็ร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆตลอดจนกระทั่งเงินทองก็ไม่อดเพราะได้รับการถวายจากบุคคลที่นับถือเหล่านั้น อยู่ต่อมา ชื่อเสียงก็เลื่องลือออกไปไกลมาก เรื่องรู้ไปถึงพระเจ้าแผ่นดินที่ครองเมืองนั่นเอง และเวลานั้นพระขันของพระองค์หายไปโดยไร้ร่องรอย พระองค์จึงรับสั่งให้เสนาอำมาตย์สี่คนไปนิมนต์หลวงตามาเข้าเฝ้าให้จงได้ ในจำนวนอำมาตย์นั้นมีคนที่ขโมยเอาพระขันของพระเจ้าแผ่นดินมาด้วย และชายคนนั้นเป็นลาว ได้เข้ารับราชการในพระองค์มีนามว่าเสียง เมื่ออำมาตย์ทั้งสี่เข้าไปนิมนต์หลวงตาได้เล่าพระราชประสงค์ของพระองค์ให้หลวงตาฟังตลอด ประโยคที่ทำให้หลวงตาต้องสะดุ้งและเบิกตากว้างก็คือ ถ้าทายแม่นนี่จะให้เป็นใหญ่แล้วจะถวายพระราชทานตามความประสงค์ แต่ถ้าหากไม่แม่นจะต้องถูกตัดหัว เมื่อได้ฟังอย่างนั้นแล้วหลวงตาก็มีความกลัดกลุ้มใจเป็นอันมากกลัวตนจะถูกตัดหัว แต่จะทำยังไงได้ก็จำเป็นจะต้องเข้าไปเฝ้า ก็เลยออกเดินทาง หลวงตามีความเสียใจขึ้นเป็นลำดับไม่รู้จะทำยังไง หลวงตานี่ท่านเป็นคนลาวมีชื่อว่าเสียงเหมือนกับอำมาตย์คนที่ว่านั่นน่ะ หลวงตาก็คิดสมน้ำหน้าตัวเองที่เสือกประพฤติตัวเป็นอย่างนี้ก็เลยบ่นขึ้นว่าเออ ตายแน่แหละไอ้เสียงเอ้ยบ่นอยู่อย่างเงี้ยเป็นหลายครั้ง ส่วนอำมาตย์คนที่ชื่อเสียงก็เข้าใจว่าหลวงตารู้ว่าตัวเป็นผู้เอาพระขันไป ก็เลยบอกความจริงให้แก่หลวงตารู้ทุกประการแล้วก็อ้อนวอนให้หลวงตาช่วยชีวิตต้องตนไว้ หลวงตาก็พูดขึ้นว่าอาตมารู้แล้วไม่มีผิดอะ แล้วหลวงตาก็รับรองว่าจะช่วยชีวิตไว้ก็นัดแนะกันไว้ให้อำมาตย์เสียงเอาพระขันไปซ่อนไว้ณที่แห่งใดแห่งหนึ่งทางซ้ายพระแท่นของพระองค์ ให้ห่างประมาณห้าวา เมื่อไปถึงประตูพระราชวังแล้วอำมาตย์ทั้งสี่ก็เข้าไปกราบบังคมทูลพระองค์ว่าหลวงตามาถึงประตูพระราชวังแล้ว พระองค์ก็รับสั่งให้เข้าเฝ้า ส่วนอำมาตย์เสียงก็รีบไปเอาพระขันมาซ่อนไว้ เมื่อหลวงตาเข้าเฝ้าพระองค์แล้วพระองค์ก็ตรัสถามหลวงตาขึ้นว่าท่านเนี่ยเหรอที่ประชาชนร่ำลือกันนักว่าเป็นพระหมอดูแม่นยำเหลือเกิน หลวงตาก็ทูลตอบไปว่าแน่ละอาตมาเองละที่ใครๆนับถือ แล้วพระองค์ก็รับสั่งให้หลวงตาทำนายหลวงตาก็แก้เอาห่อกระดานดินสอของตนที่เตรียมพร้อมออกมา แล้วก็ลงเลขใส่ในกระดานทูลตอบไปว่า พระขันของพระองค์ได้อยู่ทางซ้ายของพระแท่น ห่างจากพระแท่นประมาณห้าวานะเปียกค่ะ พระองค์ก็สั่งให้อำมาตย์คนดูก็พบพระขันดังคำทำนายของหลวงตา เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเห็นความแม่นยำของหลวงตาอย่างนั้นก็เกิดความเชื่อถือเป็นอันมากจึงถวายของให้แก่หลวงตาตามความประสงค์แล้วก็พระราชทานแต่งตั้งให้เป็น โหราประจำพระองค์แต่ว่าหลวงตาคิดแต่ในใจว่าถ้าตัวร่ำรวยมากแล้วจะสึกหาเมียสวยๆเพื่อหาความสุขของตนทางฝ่ายโลกต่อไป แต่ว่าคิดอย่างนั้นแล้วก็ทูลตอบไปว่าตัวยังมีใจรักในความเป็นสงฆ์อยู่ เมื่อพระเจ้าแผ่นดินได้ทรงฟังอย่างนั้นก็ มีความศรัทธายินยอมตามความประสงค์ เรื่องของหลวงตาเลื่องลือไปจนถึงประเทศใกล้เคียง ต่อมาอีกปีเศษยังมีเมืองเมืองหนึ่งอยู่ใกล้เคียงประเทศนั้นน่ะฝนแล้งมาเจ็ดปีแล้ว เมื่อพระเจ้าแผ่นดินได้ทรงทราบข่าวลือของหลวงตาหมอดูนี่เข้า ก็จัดราชทูตเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินกราบถวายบังคมทูลขอหลวงตานั้นเข้าเฝ้า เพื่อจะให้ทำนายว่าเพราะเหตุใดฝนจึงได้แล้งมาแล้วเจ็ดปี ถ้าหลวงตาทำนายแม่นต้องประสงค์สิ่งใดจะถวายถ้าหากไม่แม่นแล้วก็จะตัดหัว แล้วพระเจ้าแผ่นดินจึงทรงอนุญาตให้หลวงตาเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินยังเมืองที่อยู่ใกล้เคียงนั้นได้ แต่ราชทูตต่างเมืองนั้นได้บอกแก่หลวงตาให้รู้ตามเรื่องที่ตัวได้ทูลแก่พระเจ้าแผ่นดินแล้ว เมื่อหลวงตาได้รู้อย่างนั้นก็มีความเสียใจเป็นอันมากก็คิดแต่ในใจว่าถ้ายังไงเสียตนก็ต้องตายเป็นแน่ แต่ก็จำเป็นต้องไป รุ่งขึ้นเช้าของวันต่อมาหลวงตาก็เตรียมตัวเดินทางไปยังเมืองนั้น ระหว่างที่เดินทางไปนั้นหลวงตาก็เศร้าใจเหลือเกิน หมากที่เคยชอบกินก็ไม่มีกระจายจะกินอาหารก็ฉันได้เพียงนิดหน่อย เมื่อความยุ่งยากได้เกิดแก่หลวงตาอย่างนี้แล้วท่านก็รำพึงอยู่ในใจว่า เออเราจะมีวิธีไหนหนอที่จะทำให้ตายไปเสียจากโลกนี้ ขืนอยู่ไปก็ทุกข์ชีวิตมีแต่ความยุ่งยาก หลวงตาคิดอยู่อย่างนี้ไปตลอดทางยิ่งใกล้เมืองเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งกลุ้มมากขึ้นเท่านั้น การเดินทางก็ข้ามเขตเข้าไปในเมืองนั้นแล้ว ขณะที่เดินไปจวนจะถึงพระนครที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินอยู่แล้ว เผอิญไปเจอบ่อน้ำบ่อหนึ่งหลวงตาก็กระโจนลงไปในบ่อน้ำนั้นหมายที่จะให้ตาย แต่ว่าบ่อนั้นนะมีกบกับเขียดอาศัยอยู่เป็นอันมาก เมื่อหลวงตาตกลงไปถึงน้ำลูกกบลูกเขียดเข้าใจว่าฝนตกก็พากันร้องออกมาสนั่นหวั่นไหว ส่วนแม่กบกับแม่เขียดก็พูดกับลูกของตนขึ้นว่า ไม่ใช่ฝนตกหรอกลูกเอ๋ยอย่าร้องเลย คงไม่กี่วันเนี่ยฝนก็จะตกแล้ว ลูกกบและลูกเขียดได้ฟังอย่างนั้นต่างก็ถามแม่ของตัวว่าแล้วอีกกี่วันแล้วฝนจะตกมาให้กับเรา แม่ของสัตว์ทั้งสองเหล่านั้นก็ตอบกับลูกอีกสามวันลูกเอ๋ยฝนจะตกมายังเมืองของเรา น้ำจะท่วมบันไดหอปราสาทในพระราชวังถึงเจ็ดชั้น เมื่อหลวงตาได้ยินคำตอบของแม่กบแม่เขียดอย่างนี้ก็มีความดีใจอย่างล้นเหลือก็ตะเกียกตะกายขึ้นจากบ่อมานั่งกินหมากทอดอารมณ์อย่างเยือกเย็นเมื่อหายเหนื่อยแล้วท่านก็ออกเดินทางต่อไปจนถึงพระนคร แล้วก็เข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินตามพระราชประสงค์ พระองค์ก็ตรัสถามขึ้นว่าท่านเนี่ยเหรอที่เขาเลื่องลือว่าเป็นหมอดูที่แม่นยำวิเศษนัก หลวงตาก็ทูลตอบว่าเอาแน่ทีเดียวละอาตมานี้ละพระองค์ พระองค์ก็ตรัสต่อไปว่าลองทำนายสิว่าเมื่อไหร่ฝนถึงจะตกในเมืองนี้ ถ้าหากว่าทายไม่แม่นเราจะสั่งให้ตัดหัวท่านนะถ้าท่านทายแม่นเราจะถวายของต้องประสงค์แก่ท่านตามความพอใจ พอหมดกระแสรับสั่งแล้วหลวงตาก็จัดดอกไม้ธูปเทียนทำพิธีบวงสรวงต่างๆคล้ายๆกับว่าตัวรู้ได้ด้วยฌาน เสร็จแล้วก็ทูลพระเจ้าแผ่นดินว่าอาตมาได้เล็งเห็นด้วยฌานของอาตมาเองแล้วว่า อีกสามวันฝนจะตกใหญ่น้ำจะท่วมบันไดหอปราสาทในพระราชวังถึงเจ็ดชั้น ต่อมาเมื่อครบกำหนดสามวันฝนก็ตกใหญ่ท่วมบันไดถึงเจ็ดขั้นดังคำทำนายของหลวงตา พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นก็บังเกิดความเชื่อถือหลวงตาเป็นอันมาก แล้วก็ถวายของตามความประสงค์ของหลวงตา เมื่อหลวงตาได้เงินทองเพชรนิลจินดาตามความประสงค์ของตัวแล้วก็เดินทางกลับมายังเมืองของตนเต็มไปด้วยความปิติ พอมาถึงเมืองไม่นานนัก ก็มีพ่อค้าเรือสำเภาห้าร้อยลำ เข้ามาค้าขายในเมือง เมื่อทราบข่าวของหลวงตาก็คิดอยากจะลองดีกับหลวงตาก็นำเรือเข้าไปจอดที่ท่าน้ำหน้าวัด ขึ้นจากเรือก็พากันเข้าไปหาหลวงตาแล้วก็พูดกับหลวงตาอย่างเอาจริงเอาจังว่า หลวงตานะเป็นหมอวิเศษที่เขาล่ำลือกันนักหนา อะไรในอยู่ที่แห่งไหนรู้หมดจะลองให้ทำนายของในหีบสามใบที่จัดมาเพื่อจะให้หลวงตาทำนายดู ว่าใบไหนนะมีอะไรบรรจุอยู่ข้างในบ้าง พ่อค้าสำเภาก็พูดต่อด้วยสำเนียงอันหนักแน่นว่าจะต้องทายให้แม่นนะถ้าหากไม่แม่นแล้วจะตัดหัวหลวงตาเสีย ถ้าหากว่าทายแม่นพวกเราจะยอมยกสินค้าทั้งหมดที่มีอยู่ในสำเภาห้าร้อยลำแก่หลวงตา แล้วก็พูดเป็นเชิงบังคับต่อไปว่าต้องทำนายนะถ้าไม่ทำนายก็ต้องตาย เมื่อหลวงตาได้ยินคำพูดพวกพ่อค้าสำเภาเหล่านั้นก็มีความเดือดดาลเป็นอันมาก แต่ก็ต้องซ่อนไว้ในใจของตัวก็คิดอยู่ในใจว่ายังไงเสียคราวนี้แหละเราต้องตายอย่างไม่มีหนทางจะแก้ไขได้ คิดอย่างนี้อยู่เป็นเวลานานนะสายตาก็มองผ่านออกไปทางนอกกุฏิ ตรงท่าน้ำที่เรือพ่อค้าจอดอยู่คิดหาวิธีที่จะให้รู้ว่าของที่อยู่ในหีบทั้งสามใบนั้นมันเป็นอะไร คิดอยู่ชั่วครู่ก็คิดได้วิธีที่ดีและเหมาะสม หลวงตาก็ดีใจเหลือเกินก็ค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบเอากระป๋องบุหรี่ออกมาจุดสูบ นั่งขาไขว่ห้างพ่นควันขโมงทอดอารมณ์อย่างมีความสุข มวนที่หนึ่งก็หมดไป มวนที่สองก็หมดไปอีก พอบุหรี่มวนที่สามถูกอัดเข้าไปในสมองหลวงตาอย่างมีความสุขแล้ว หลวงตาก็เปลื้องจีวรและอังสะออก ผลัดผ้าสบงด้วยผ้าสงน้ำมาเหน็บกระเบน แล้วค่อยๆเดินย่องไปยังท่าน้ำ แอบอยู่ที่แคมเรือสินค้าเหล่านั้น ค่อยเกาะเลื่อนไปเลื่อนไปจนถึงเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือลำที่หีบทั้งสามนั้นอยู่ ครั้งแรกหลวงตาก็ทอดหายใจอย่างยาวและถี่สลับกับความ เหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียเพราะความกลัวพ่อค้าเหล่านั้นจะรู้ ต่อมาไม่กี่นาทีนักก็ค่อยๆสงบอารมณ์ไว้ได้เป็นปกติส่วนพวกพ่อค้ามีจำนวนหลายสิบคนก็เป็นการจำเป็นอยู่เองที่ทำอะไรไม่ค่อยพร้อมเพรียงกันได้ ก็ต่างพากันมาดูหีบแล้วก็บ้างก็ถามกันอยู่ข้างนอกว่าหีบใบไหนมีอะไรบ้าง ผู้ที่อยู่ใกล้ก็เห็นสิ่งของในหีบได้ดีก็ตอบแก่ผู้ถามว่า หีบใบดำนะใส่หิ่งห้อยใบแดงใส่สำลีใบขาวใส่ถ่าน หลวงตาได้ยินแล้วอย่างชัดเจน กว่าพ่อค้าจะได้ทราบทั่วถึงกันทุกคนก็เป็นเวลานาน หลวงตาก็ค่อยๆเกาะแคมเรือกลับไปยังกุฏิของตน เมื่อพวกพ่อค้าเรือเรียบร้อยแล้วก็พากันแห่หีบทั้งสามนั้นขึ้นบนกุฏิไปยังห้องของหลวงตา ฝ่ายหลวงตาที่เตรียมต้อนรับไว้อยู่แล้วครองผ้าเรียบร้อยนั่งอยู่ในท่าสมาธิอย่างองอาจ แล้วก็เรียกให้เณรน้อยนำดอกไม้ธูปเทียนมาให้ เมื่อเณรน้อยนำสิ่งของที่ตัวต้องการมาให้แล้วก็เอาดอกไม้ปักใส่แจกันอันสวยงาม บอกให้พ่อค้านำเอาหีบทั้งสามตั้งบนโต๊ะที่มีผ้าลายดอกอย่างสวยงามปูไว้ ซึ่งหลวงตาให้เณรน้อยนี่ จัดตั้งไว้หน้าพระพุทธรูป บนหัวนอน เมื่อจัดการเรียบร้อยหลวงตาก็นั่งสมาธิข้างเสาต้นหนึ่งซึ่งตั้งอยู่กลางห้องและเริ่มทำพิธีไหว้พระ ภาวนาพึมพำพึมพำอยู่ในคอ เมื่อท่านทำพิธีอันไร้สาระปราศจากมูลความจริงของท่านเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ทำนายหีบทั้งสามให้แก่พวกพ่อค้าเหล่านั้นให้ฟังว่า หีบใบขาวนะใส่ถ่านใบแดงใส่สำลี ใบดำอ่าใส่อ่า พอพูดได้แค่นี้หลวงตาก็หยุดเพราะลืม หลวงตาก็หลับตานึกหาพร้อมกับแกว่งหัวไปมาสะบัดหัวใหญ่แต่ก็นึกไม่ออกสะบัดไปสะบัดมาอยู่ตั้งนาน ปรากฏว่าหัวไปชนกับเสาที่ตั้งอยู่กลางห้อง เกิดมีแสงหิ่งห้อยออกจากตาเลยทีนี้แพรวพราวไปหมดก็เลยนึกขึ้นได้โอ้พุทโธเอ้ยได้แล้วใบดำนี่มันหิ่งห้อย แล้วหลวงตาก็สั่งให้เณรน้อยที่นั่งอยู่ใกล้ๆนั้นไปเปิดหีบขึ้นดู ก็ถูกอย่างที่หลวงตาทำนาย พวกพ่อค้าสำเภาเหล่านั้นก็เกิดความประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งก็พากัน มีความเชื่อมั่นในหลวงตาเป็นอันมาก ก็เลยพากันยกสินค้าจำนวนมากที่บรรจุอยู่ในสำเภาใหญ่ทั้งห้าร้อยลำให้แก่หลวงตานั้นตามสัญญาไว้ ส่วนหลวงตาก็ได้รับเอาสินค้าทั้งหมดนั้นไว้แล้วก็ลาสิกขาบท หลังจากได้รับสินค้านั้นแล้วไม่นานนักก็นำสินค้าพวกนั้นไปขายจำหน่ายไปจนหมดได้เงินเป็นจำนวนมาก รวมทั้งเงินที่ได้รับพระราชทานจากพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ เป็นจำนวนเงินก้อนมหึมา เงินก้อนใหญ่จำนวนนี้กินไปได้จนชั่วลูกชั่วหลานของตน เมื่อหลวงตาสึกแล้วหลวงตาก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวสวยคนหนึ่งความสวยของนางไม่มีที่ตำหนิได้เลย อยู่ครองความสุขกันได้ไม่นาน หญิงคนนั้นก็ หอบเอาสมบัติพระสถานหนีตามชู้หายไป ครับ สมบัติที่ได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์มันก็มีอันจะต้องพลัดพรากจากกันไปในท้ายที่สุดเหมือนกันล่ะครับ ในนิทานคติธรรมของจีนท่านผู้ฟัง เขามีเรื่องว่า มีนายคนหนึ่งแก ทั้งจนทั้งโง่ แต่ว่าท่าไหนไม่รู้คืนเดียวแกกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมานะ ไม่รู้ไป ถูกหวยบนดินหรือเปล่าแต่ถึงแม้จะมีเงิน แกก็ไม่มีสติปัญญาไม่รู้ว่าจะจัดการกับเงินเหล่านี้อย่างไร ก็ไปปรึกษากับพระหลวงจีนรูปหนึ่ง พระหลวงจีนก็ชี้แนะบอกว่า เจ้าเนี่ยยากจนไม่มีสติปัญญา เวลาเนี่ยมีเงิน ไม่ยากจนแต่ยังไม่มีสติปัญญารวยแต่โง่ ระหว่างนี้ภายในเมืองเนี่ยมีผู้คนเขานับถือพุทธมากมาย มีพระที่ประกอบด้วยสติปัญญามากมายอ่า เจ้าไปหาไปเรียน เอาสติปัญญาจากท่านมา แล้วก็จ่ายเงินถวายเงินให้ท่านไปพันตำลึง แล้วเขาก็จะสอนสติปัญญากับเจ้า ในโง่คนนี้ก็เดินทางเข้าเมือง พบหน้าใครก็ถามว่าที่ไหนเนี่ยมีสติปัญญาให้ซื้อได้ ต่อมาก็มีพระหลวงจีนรูปหนึ่ง ก็มาบอกกับแกบอกว่า นี่ นายโง่ ถ้าแกประสบปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะ แกอย่าเพิ่งรีบชำระความ ให้เดินไปข้างหน้าเจ็ดก้าว ถอยหลังอีกสามก้าว เดินหน้าถอยหลังแบบสารวันเนี่ยสามครั้ง สติปัญญาจะบังเกิดขึ้น เอ แล้วสติปัญญามันจะเกิดง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ อ่าเดินหน้าเจ็ดก้าวถอยหลังสามก้าวถอยหน้าถอยหลังสามครั้งแล้วเกิดสติปัญญา ถึงแกจะโง่แกก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ ค่ำวันนั้นพอกลับถึงบ้านก็ผลักประตูเข้าห้องไป ในความมืดสลัวก็พบว่า ภรรยาตัวเองกำลังหลับนอนอยู่กับคนอื่นแหมแกแค้นเหลือเกิน แกแค้นจนชักมีดออกมาหมายที่จะลงมือ แต่เวลานั้นนึกถึงหลวงจีนได้ นึกถึงสติปัญญาซึ่งซื้อมาเมื่อตอนกลางวัน ก็นึกในใจเอ๊ะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนอย่างที่หลวงจีนบอก แกก็เดินไปข้างหน้าเจ็ดก้าว แล้วถอยหลังสามก้าวติดต่อกันสามครั้ง เสร็จแล้วก็จุดตะเกียงขึ้นมาดูใหม่ ก็พบว่า คนที่นอนคู่กับภรรยาก็คือ แม่ผู้แก่เฒ่าของตัวเองนั่นเอง นะ ไอ้คนรวยแต่โง่คนนี้โชคดีนะที่ซื้อสติปัญญามาถึงได้รอดจากเคราะห์กรรมจากการฆ่าแม่ครั้งนี้ สติปัญญาอย่างนี้แท้ที่จริงก็คือความเยือกเย็นท่านผู้ฟัง นะ โลกตะวันตกเนี่ยเขามีวิธีการว่า คนเราเวลาโมโหนี่ให้นับตัวเลขในใจ ถ้าโกรธน้อยก็นับถึงสิบโกรธมากก็นับถึงร้อยถึงพันอ่านับจบแล้วค่อยดำเนินการ ครับ ความเยือกเย็นจะเปิดช่องว่างทางความคิดให้ คนทั่วไปเวลาสมองร้อนเนี่ยเวลาโมโหเนี่ย ช่องว่างทางความคิดมันจะลดน้อยลง เป็นเหตุให้กระทำการที่ขาดความยับยั้งชั่งใจได้โดยง่าย ความโกรธนับครั้งไม่ถ้วนชักนำผู้คน ไปสู่ห้วงเหวที่ไม่มีวันผุดวันเกิดเลยครับ